เขาสั่งมาแล้วขี้ข้านขัวแล้ว
สุดยอด
เขากินกุ้งไม่ป้าแล้วปลานะ
มันมึงเด้อ
มัน ปล่อยน้ำเป็นบ่ละ อย่ามา
โอ้ยนี่บวย โอ้ปลาคอแฮ
อย่ามาเด็กน้อย
เพราะมันหาว่าเขาจะเถื่อมันบ่อนได้เถื่อ มันบ่อนอยู่นี่ได้เถื่อเด้
บ้านหาพวกเขาเลย โอ้ยแล้วบ่ยามบ่ถึงวะ ความอยู่ป่าเนาะมันบ่ความคักปานใด
ไปไปไปให้กินนะพอปะ
เอาตรงนี้ก่อนนี่ล่ะลูก
เดี๋ยวลูก บ่เคยบอกบ่หาดอก บ่ความ บ่ความ
โอ้ยปลาน้อย
ยังอีกล่ะ
โอ้ยข้ามเลย ตัวใหญ่กว่าเก่า
พอขี้ข้านนั้นแล้วพอบ่ปลานะ
โล2 ขีดประมาณโล2 ขีดถึงบ่
บ้านอยู่นี่นะ
พอเฟื่อนเอาไปรถช่องตัวนะ
ไปบ้านรถ
ไปบ้านรถ พอขี้ข้านบ้านแล้วเนี่ยเมียบ้านก็สั่งมาแล้วเขาข้านขวาแล้ว
บ่ เดี๋ยวนะพ่อก็พ่อสิ ที่แรกว่าสิวันเอาจักตัวหนึงสองตัว
บ้านบกกินเด้อบ้านบกกินไปเด้อ
ปลาคอใหญ่เนาะ ถือว่าใหญ่แช่ สำคัญน้ำป่าเนาะโคตรเล่าบ่ทอเลย
มันปล่อยน้ำเป็นบ่ละ อย่ามา
โอ้ยนี่บวย โอ้ปลาคอแฮ
อย่ามาเด็กน้อย
เพราะมันหาว่าเขาจะเถื่อมันบ่อนได้เถื่อ มันบ่อนอยู่นี่ได้เถื่อเด้บ้านหาพวกเขาเลย
ตามหลังนะ โอ้ยแล้วบ่ยามบ่ถึงวะ ความอยู่ป่าเนาะมันบ่ความคักปานใด
ไปไปไปให้กินนะพอปะ เอาตรงนี้ก่อนนี่ละพี่ พอขี้คานนั้นแล้วพอบ่ปลานะ
โล2 ขีดประมาณโล2 ขีดถึงบ่
บ้านอยู่นี่นะ
พอเฟื่อนเอาไปรถช่องตัวนะ
ไปบ้านรถ
ไปบ้านรถ เขาขี้คานวานแล้วเนี่ยเมียบ้านก็สั่งมาแล้วเขาค้านขวาแล้ว
บ่ เดี๋ยวละพ่อก็พ่อสิ ที่แรกว่าสิวานเอาจักตัวหนึ่งสองตัว
รู้แล้วเนาะ บ่เฮงดอกบ่หาดอก บ่ความ บ่ความ
โอ้ยปลาน้อย ปลาตะเพียน
นะ เฮ้ย ห้องอีกแล้ว
ยังอีกล่ะ
โอ้ยข้ามเลย ตัวใหญ่กว่าเก่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปเขาสั่งมาแล้วขี้ข้านขวาแล้ว
สุดยอด
เขากินขึ้นไม่กล้าแล้วปลาเนี่ย
มันมึงเด้อ
หมูจะกองไฟ